โอ้สีสวยๆ เงาเงาแล้วครับ โตโยต้า ยาริสครับ สีสวยๆเลยนะครับ นี่ล้างทำความสะอาด ให้ลูกค้านะครับ สีสวยสวยสะดุดตาครับนี่ อันนี้ สว่างสว่าง
Giá nhau đang
แค่อันนี้ลงเงายัง
nó không
ลงเงายัง
lâu
โอ้สีสวยเลยอ้าวจัดไป นี่เงาเงาฉ่ำๆครับ นี่ สีสวยๆนะครับสีบอลเงินนะครับ ขามารับ ครับผมเนี่ย กับงานสี รอบคันนะครับ สวยๆฉ่ำๆนะครับนี่ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับ เงาเงานะครับ อันนี้เพิ่งล้าง ส่งลูกค้านะครับ เนี่ย สวยๆเงาเงาครับนี่ สนใจติดต่อได้ครับ งานทำสีรถยนต์นะครับผมเนี่ย ทักมาได้ครับศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก สี่นะครับ ช่อง MANA channel ครับเม้นใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ผม เงาเงาต่ำๆนะครับ สว่างสว่าง ครับมาดูด้านท้ายนะครับ นี่ท้ายก็สวยครับ ราคาครับนี่เงาเงาครับ สีสวยสวยรับประกันสีให้ด้วยนะครับผมเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กับงานทำสี นะครับดูความเงาครับนี่นี่สว่างสว่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องMANA channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เงาเงาครับเนี่ย MANA channel นะครับ ขอบคุณครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ